บ่ทันมืนตาเลย อุ้ย อืม อืม เปลี่ยนกันดูด กินนมแล้วก็พากันนอนเด้อ เบิ่งแต่ละพี่น้องบ่ทันมืนตาเลย อันนี้ชื่อ อีกะตา อันนี้ชื่ออาโชค อีกสองตัวน้องแป้งเอาไปเลี้ยงไปซอยเลี้ยงอัปเดต เขากินนมแล้วเขาก็นอน กินอิ่ม เบิ่งติล่ะ อ่า <laughs> ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ คันอิ่มก็สิบ่ฮ้อง คัน คันบ่อิ่มก็คือสิฮ้อง เออ เป็นตาซัง <laughs> อยู่นำกันสองตัวพี่น้องเด้อ หลับฝันดีนะ เจ้าโชค อีกะตา นี่แหละ อนาคตพาลงทงไปหากบหาเขียด แทนอาแซม ไปละค่ะ เก็บตกให้เบิ่ง หมาน้อยที่เก็บมา หลับปุ๋ย เว้าไปแล้วก็บ่อยากสิคิดเลยเนาะค่ะพี่น้อง คันแม่นปล่อยไว้อยู่ป่า ป่านนี้ก็คือสินอนหนาวสั่น เทิงสิหิวนม เทิงสิ เอ้ย จักสิร้อง สนั่นหวั่นไหวติเนาะ จักสิกินจั่งใดนอนจั่งใด สิบืนหาเท้าหานมติเนาะ อ่ะ นอนนอน ปิดไว้ มันหนาว อืม จั่งซี้แหละ มันก็ดิ้นออกคือเก่า มันก็นอนดิ้นออกคือเก่า